อะไรก็เรียกเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะ อันนั้นทะเลาะกับใครฮะ ทะเลาะกับแม่ ทะเลาะกับแม่แม่ลูกด่ากันไป โต้กันไปโต้กันมารวยได้กันเท่าไหร่เลยถึง30 ล้านหรือยัง นะครับ <laughs> ทะเลาะกับแม่แล้วรวยก็ไม่เป็นไรก็ทะเลาะกันไปนะทะเลาะแล้วรวยนะครับกรณีเจนนี่ก็บอกแล้ว ติดตามข้อมูลข่าวสารเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเรา นะครับน้องเจนนี่นักร้องชื่อดังคนใต้นะครับ น้องก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆร้องเพลงน่ารัก ขายของออนไลน์ นะครับเดี๋ยวนี้นักร้องมันก็ไม่ค่อยได้เงินได้ทองอะไรต่างๆนะฮะ นะครับนักร้องไม่ค่อยได้เงินได้ทองแต่ถ้ามาขายของออนไลน์เนี่ยโอ้ยรวยเลยฮะดูเจนนี่บ้านราคา100 ล้าน ซื้อบ้าน40 ล้านทิ้งๆกว้างๆไว้แถวๆรามอินทราวัชรพล นะครับนะว่างๆขับรถไปดูปรากฏว่าหญ้าขึ้นแล้วเห็นผัวเขาโพสต์นะผมก็ดูว่าอิจฉานะรวย นะครับมานั่งไลฟ์ส่งไลฟ์สดทางช่อง TikTok นะผัวเขาบอกผ่านมาดูบ้านนะซื้อไว้40 กว่าล้าน ปรากฏไม่มีคนอยู่เพราะรวยจัด นะมีต้นหญ้าต้นอะไรขึ้นเห็น นะครับเรียกน้ำย่อยนะครับนะอายุน้อยๆอายุเท่าไหร่นะ30 กว่าได้มั้ง อายุประมาณ30 กว่ามีบ้านราคาเป็น100 ล้านซื้อบ้าน40-50 ล้านทิ้งๆไว้แถว วัชรพลก็ใกล้ๆบ้านผมในย่านรามอินทรา นะครับ นะฮะ นะครับเนี่ยก็แสดงถึงว่าคนรุ่นใหม่มันรวยเร็ว นะครับแล้วก็ ถ้ารู้จักใช้ชีวิต รู้จักสร้างคอนเทนต์ นะครับคอนเทนต์ที่ว่านี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น คอนเทนต์อะไรต่างๆที่มัน เขาเรียกอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นคอนเทนต์อะไรที่หวือหวา นะครับอย่างน้องเจนนี่นี่นะครับนะ เกิดปัญหาชีวิตขึ้นมา เกิดปัญหาชีวิตขึ้นมานะครับทะเลาะกับคุณแม่คุณแม่ก็ นะครับดูจากรายงานข่าวนะผมไม่รู้ใครจริงใครเท็จนะคุณแม่ก็ มีปัญหาทางด้านการเงินก็เลยอยากจะให้ลูกช่วยเหลือนะครับลูกก็บอกว่าคุณแม่ ลูกช่วยเหลือไปเยอะแล้วนะครับเราก็ไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จเราก็ดูจากข่าวก็เถียงกันไปเถียงกันมาเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ความจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรก็เถียงกันไปว่าลูกต้องมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่ นะครับ นะครับ นะครับคุณแม่ก็บอกลูกไม่ดูแลลูกก็บอกดูแลแล้วดูแลไม่ไหว นะครับบ้านช่องคุณแม่เอาไปจำนำจำนองอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเถียงกันไปเถียงกันมาเราไม่ทราบว่าอะไรจริงอะไรเท็จผมก็คงไม่กล้ายืนยัน เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล ไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เดี๋ยว พอเลิกลากันสักแป๊บ2-3 เดือนหมายศาลมาถึงบ้านแล้ว นะบางคนก็ นะครับติดตามเรื่องแม่ลูกทะเลาะกัน นะครับบางคนก็ไปด่าคุณแม่เขาว่าเป็นคนชั่วคนเลวระวังนะครับหมายศาลจะไปถึงบ้าน นะไปด่าคุณแม่เจนนี่ว่าเป็นคนชั่วคนเลวไปด่าเขาไม่ได้ นะครับเราไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสียอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือการให้ความรู้กัน นะครับนะบางคนไปสารแนไปด่าเขา คุณแม่เป็นคนชั่วคนเลวคนไม่ดี เอาเปรียบลูกอะไรต่างๆระวังนะครับ เดี๋ยวสักพักนะคุณแม่ที่เขายังไม่มีเงินใช้หนี้เขาจะได้เงินใช้หนี้ก็ได้จากพวกเรียนคีย์บอร์ดต่างๆนะที่ไปบอกว่าเขาคนเลวคนชั่วเนี่ยต้องชดใช้ นะครับเพราะเราไม่มีสิทธิ์จะไปสารแนไปวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวนี้ได้นี่เราก็ดูเพลินๆไป นะครับดูเพลินๆไปครับเดี๋ยวสักพักละหมายศาลมาบาน นะครับเดี๋ยวหมายศาลมาเต็มบ้านจำคดีหนุ่มกะลาได้ไหม นะครับจ้าโอ๋สองคนเนี่ยเขาเป็นลูกความ ของพี่เด นะด่ากันไปเมียน้อยบ้างนอกใจ อ้างว่าเป็นเมียน้อยบ้างนอกใจเมียบ้างหมายบานนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่ก็ฟ้องอยู่แล้ว อาทิตย์หน้านี่คุณหนุ่มกะลาฟ้องฮะ นะครับฟ้องเพจข่าวเพจหนึ่งนะฮะ นะครับนะไปนำเสนอเรื่องเขานอกใจเมียเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยสำนักงานเดชานี่ก็ฟ้องอยู่แล้วฮะนะครับ นะไปเอาเรื่องเขามา เขาจะนอกใจเมียจะมีเมียกี่คนจะมีเมียน้อยอะไรต่าง มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเราไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ นะครับอาทิตย์หน้าก็ นะครับพี่เดก็มีงานทำอีกแล้วเขาก็มาจ้างนะครับเดี๋ยวก็ฟ้องไอ้คนที่เป็นสำนักข่าวเอาเรื่องส่วนตัวของเขาไปก็ฟ้องต้องเตรียมต้องขึ้นศาลเสียตังค์ สำนักข่าวด้านดาราก็เหมือนกันก็เอาเรื่องของคุณจ้าโอไปเขาก็ฟ้องครับ สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงก็ต้องเจรจาจ่ายเงินจ่ายทองเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารแล้วฟังอาจารย์เดนะ ผมไม่คนตรงไปตรงมา ใครฟังรายการผมแล้วมันจะได้ประโยชน์เพราะว่าอะไรเพราะผมอยู่กับความจริง อยู่กับความจริงชีวิตอย่าไปเที่ยวยุ่งเรื่องชาวบ้าน นะครับอย่าไปเที่ยวยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับ เข้าใจนะครับนะดูเรื่องเจนนี่ นะครับเราก็ดูไว้เขามีปัญหาในครอบครัว นะครับแล้วก็ต่างคนต่างก็มาทะเลาะด่าทอกัน ผ่านสื่อผ่านโซเชียลอินฟูคนดังคนหนึ่งความจริงไม่ใช่นะอินฟูคนดังคนไหนที่รับบริจาคแล้วแม่งเอาเงินให้ทหารนะได้มา100 บาทมันให้หมดนะอันนี้เราเรียกว่าฮีโร่ นะครับเราเรียกว่าฮีโร่แต่ถ้าเกิดอินฟูคนไหนมันไปรับบริจาค แล้วชักเปอร์เซ็นต์ไว้30 70ให้กับทหาร อีก30ชักไว้ใช้เองอันนี้มันไม่ใช่ฮีโร่ ส่วนจะเป็นอะไรนะก็พี่น้องประชาชนก็ทราบกันแล้วก็ช่อง TikTok ต่างๆก็อย่าเอาผมไปเสี่ยมกับอินฟูคนดัง นะครับผมรู้จักเขามานานแล้วไม่เชื่อลองไปถามเขาดิตอนนี้เขาจำพี่ไม่ได้แล้ว นะเบอร์โทรศัพท์ก็มีแต่ก่อนนี่คุยกันบ่อยเดี๋ยวนี้ก็โทรไปไม่รับสายแล้วคนนั้น เขาก็ดังแล้ว นะเพราะฉะนั้นอินฟูคนไหนที่รับบริจาคได้เงิน100 บาทให้ทหารหมด ได้เงิน100 บาทซื้อโดรนหมดได้เงิน100 บาทนะช่วยราชการหมด นะครับนะ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นฮีโร่แต่ถ้าเกิดได้มา100 บาทชักไป30 บาททหารเอาไป70ไอ้แบบนี้ไม่ใช่ฮีโร่นะอันนั้นเขาเรียกว่าฮีโร่ไมซิน นะครับเหมือนกับที่ผ่านมามีวัดดังแถวลพบุรีที่เป็นข่าวใหญ่จำได้ไหม ก็มีหมอดงหมอดูอะไรก็ไปรับบริจาคมาเป็นอินฟูดัง70 30อะไรอย่างนั้นก็อันนั้นก็ไม่น่ารัก นะไม่น่ารักในสายตาประชาชนแล้วทำไปทำมาอินฟูคนนั้นกับ นะครับท่านเจ้าอาวาสตอนนี้ก็ไปอยู่ในคุก นะครับนะครับนะฮะอย่าพูดกำกวมคุณวิเชียรเกษตรพอเพียงอ่านแล้วครับ นะครับอ่านนี้แล้วนะครับอย่าพูดกำกวมนะครับเพราะฉะนั้นอินฟูคนไหนนะครับที่รับบริจาคแล้วเอาเงินทั้งหมดให้กับทหารให้กับ หน่วยงานราชการหรืออะไรต่างๆตามที่เราโฆษณาชวนเชื่อไว้อันนี้คือฮีโร่ นะครับนะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กันนะเนี่ยทุกคนบอกนะครับ อย่าดูแต่ราคาข้าวราคามันด้วยผู้กองธรรมนัสครับราคามันสำปะหลังด้วยนะครับดูด้วยนะครับ นะครับนะครับเข้าใจนะ จุกรูนะ อินฟูจะลงสสหรือเปล่านะครับก็ได้ข่าวตอนนี้อินฟูบางคนก็ไปช่วยงาน รัฐมนตรีเต็มตัวแล้ว นะเน้นงานประชาสัมพันธ์รัฐมนตรีปรากฏตัวที่ไหนก็มีอินฟูที่นั่นมันก็นั่นแหละคือการเล่นการเมืองแล้วการเล่นการเมืองไม่จำเป็นต้องลงสมัครสสครับ ปรากฏตัว นะครับปรากฏตัวทำงานร่วมกับนักการเมืองก็จบแล้ว นะครับนั่นแหละคือการหาเสียงให้กับนักการเมืองไม่จำเป็นต้องไปลงสมัครสสครับ นะครับเหมือนเอกสายไหมเพื่อนผมเนี่ยเอกสายไหมเพื่อนผมเนี่ยก็ลงในนามของภูมิใจไทย นะครับลงในนามของภูมิใจไทยลงเขตสายไหมเมื่อวานยังคุยเลย ผมยังถามเอก เฮ้ยเองลงเขตสายไหมไหมเขาบอกลงไปก็แพ้แต่เขาก็ไปปรากฏตัวกับนักการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของอินฟูกับนักการเมืองมันก็คือการหาเสียงให้พรรคการเมืองก็จบแล้วไม่ใช่หมายความว่าต้องไปลงสมัครสสเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่นะทุกวันนี้อินฟูเนี่ยพอเขาดังแล้วคนติดตามหลายล้านแล้วเขาก็ไปปรากฏตัวกับนักการเมือง นะครับนักการเมืองก็ประกอบไปด้วยรัฐมนตรีเลขารัฐมนตรีอะไรต่างๆนะไปที่ไหนก็ เห็นนักการเมืองก็เห็นอินฟูนั่นคือการประชาสัมพันธ์หาเสียงให้นักการเมืองแบบเต็มรูปแบบแล้วไม่จำเป็นต้องลงสมัคร พอลงสมัครสสปุ๊บเนี่ยคะแนนนิยมมันจะลดลงเพราะฉะนั้นเขาฉลาดเขาก็รักษาภาพอินฟูไว้ แต่เวลาไปช่วยเหลือประชาชนก็เดินคู่กับนักการเมืองเพราะฉะนั้นก็ได้2ต่อ1ชื่อเสียงในฐานะอินฟู2ช่วยเหลือประชาชน3ประชาสัมพันธ์ให้พรรคการเมืองคะแนนนิยมก็เพิ่มเพราะใครชอบอินฟูก็ไปชอบพรรคการเมืองนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลักษณะของการ PR ประชาสัมพันธ์พรรคการเมืองก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร นะครับนะแค่นั้นเอง นะบางคนบอกผลประโยชน์ร่วมกันไม่เป็นไรครับถ้าไม่ใครไม่เดือดร้อนก็ทำได้นะนี่ก็ลักษณะ พี่เดตรงไปตรงมา นี่ครับนี่อะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ยนะ ช่วยพูดเรื่องกฎหมายซื้อพระ มีต้องจ่ายภาษีไหมครับการรับซื้อของโจรอ๋อคือการซื้อขายพระอะไรเนี่ยบอยพรศักดิ์ คือการซื้อขายพระเนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันก็คือการ ทำให้เกิดรายได้พึงประเมินอย่างหนึ่งนะมันก็ต้องมีการเสียภาษีเมื่อมีรายได้แต่มันจะตรวจสอบยังไงสรรพากรไปดูนะครับ เราไปถามเซียนพระที่ออกทีวี2 วันรวยตายไปโอ้ยแต่งตัวยัง11 ล้านเลยรถโรลส์รอยนาฬิกาเรือนละ8 ล้าน10 ล้าน สรรพากรไปดูซิว่าเขามีรายได้พึงประเมินเนี่ยเขาได้มีการ นะครับเสียภาษีอย่างไรถูกต้องไหมไปดูนะครับ ไม่มีใครได้รับการยกเว้นเรื่องภาษีนะยกเว้นเรื่องมูลนิธิ นะครับมูลนิธิต่างๆที่รับบริจาคมันได้รับการยกเว้นคนก็ตั้งมูลนิธิกันบานนะครับแล้วก็เรื่องอะไรครับเรื่องพระ นะพระ ไม่ต้องเสียภาษีนะสบายใครๆก็อยากบวชพระ ได้เท่าไหร่ก็รวยเท่านั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องวงการพระเนี่ยออกรายการโหนกระแสเนี่ยผมว่านะสรรพากรไปดูบ้างปปงไปดูบ้างเงินได้มายังไงลูกค้าเขาเป็นใครเขาทำบัญชีไว้ไหมซื้อพระมาจากใครผมเชื่อแหละลูกค้าของพวกเซียนพระออกรายการโหนกระแสเป็นนักการเมือง 100% นักการเมืองนักธุรกิจใหญ่ๆแล้วก็ใคร ข้าราชการอะไรต่างไปดูสิ ซื้อขายก็ถูกต้องไหมเงินสุจริตไหมอะไรต่างมันมีทั้งเงินฟอกมีอะไรต่างแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครฟอกนะ แต่ว่าในแวดวงมันมีคดีแล้ว นะครับลองไปดูคดีบิ๊กโจ๊กที่เป็นข่าวลองดูเก่าๆอ่ะ